ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ตื๊อรัก ตอนที่หกสิบเจ็ด ตอน หงเพลิง แผลงฤทธิ์ ความจริงแล้วสายฟ้าดำไม่ได้หายไปไหน แต่ถูกพญาหงเพลิง กลืนลงท้องไปต่างหาก ทั้งยังส่งเสียงเรอ ดังลั่นไปทั่วบริเวณ จนชิงหลินรู้สึกอายแทน ดูเหมือนการเจรจาจะล้มเหลว เช่นนั้นอย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน สิ้นเสียงกังวานใส มีลมพัดลงมาสายหนึ่ง พร้อมกับการปรากฏกายอย่างยิ่งใหญ่ของพญาหงส์เพลิง ซึ่งกำลังกระพือปีก อันใหญ่โตช้าๆ ทุกครั้งที่กระพือปีกจะก่อให้เกิดลมแรง จนบ้านเรือนสั่นสะเทือน ชาวบ้านที่อยู่กลางลานกว้าง บัดนี้ตกอยู่ภายใต้ปีกสีแดงเพลิงของพญาหงส์เพลิงเรียบร้อยแล้ว อ้าว เหตุใดจึงถอยหลังหนีเสียเล่า อยากคุยกับข้าไม่ใช่หรือ ชิงหลินเอ่ยดักคอพลางยิ้มหยัน เมื่อเห็นอีกฝ่าย ดีดตัวถอยหลังขึ้นไปบนหลังคาจวน ห่างไปหลายสิบเมตร ฝูงนกที่เกาะอยู่บนหลังคาจวน บินหลบให้ อย่างรู้งาน จนไม่เหลืออยู่บนหลังคาแม้แต่ตัวเดียว ฮึม ชายผู้เป็นประมุข ขบกรามแน่น จ้องมองหญิงสาวที่ยืนอยู่บนหลังพญาหงส์เพลิง ด้วยสายตาเกรี้ยวกราด นึกประวันพรั่นพรึง กับสิ่งที่ปรากฏแก่สายตา ว่าอย่างไรจะยอมปล่อยดีๆ หรือจะให้ข้าใช้กำลัง ชิงหลินถามอีกครั้ง ใบหน้าจิ้มลิ้มยังคงประดับด้วยรอยยิ้มสดใส ผู้เป็นประมุขยังคงยืนนิ่งแต่เต็มไปด้วยความระมัดระวัง สายตาเข้มจ้องมองดุ เขม็งพร้อมกับแผ่ไอสังหารออกมา กดดันสตรีที่ขวัญกล้าเทียมฟ้า ไม่รู้จักกลัวตายนางนี้ให้หลาบจำบ้าง ไอสังหารนี้ผสานกับพลังภายใน ที่มีพลาอานุภาพ ร้ายแรงนัก ชาวบ้านธรรมดาไร้วรยุทธ์อาจจะกระอักเลือด หรือร้ายแรงที่สุดอาจจะถึงขั้นเสียชีวิต นับว่าเป็นบุรุษที่แข็งแกร่งมากทีเดียว ฮึพญาหงส์เพลิงแค่นเสียงอย่างเย้ยหยัน เมื่อสัมผัสถึงไอสังหารที่เล็กใจสำหรับมันได้ มันจึงส่งไอสังหารแบบเดียวกัน แต่รุนแรงกว่าสิบเท่า กลับไปเป็นสิ่งตอบแทน จนเจ้ามนุษย์ทั้งสามที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ถอยร่นไปอีกหลายก้าว ส่วนสี่สหายน้อยที่ยืนจังก้าอยู่บนหลังพญาหงส์เพลิง ส่งสายตาเย้ยหยัน สำทับชายชุดดำทั้งสามที่หาญกล้า ลองดีกับพญาหงส์เพลิงผู้ยิ่งใหญ่ ท่านประมุข ผู้ที่เป็นมือขวาและมือซ้ายพูดออกมาพร้อมกัน ดวงตาสั่นไหว บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่า หวาดเกรงในพลังอำนาจของพญาหงส์เพลิง หุบปาก ชายผู้เป็นประมุขตวาดเสียงเข้มใบหน้าภายใต้หน้ากากดำทะมึนและเกรี้ยวกราดก่อนจะสะกิดปลายเท้าพุ่งเข้าหาสตรีที่ยืนอยู่บนหลังพญาหงส์เพลิงด้วยความโกรธดาบที่อยู่ในมือขวาเปล่งรัศมีสีดำมีสายฟ้าพันรอบตัวดาบส่งเสียงดังเปรี้ยเปรี้ยไปทั่วบริเวณชาวบ้านที่ถูกพันธนาการด้วยเชือกเส้นโตภายใต้ปีกสีแดงเพลิงดังเปลวไฟใหญ่โตช่างขวัญผวากอดกันกลมดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดหวั่นเนื้อตัวสั่นไหวรุนแรงหัวใจก็เต้นแรงทีต่างคิดตรงกันว่าถ้าสิ่งที่เห็นในขณะนี้เป็นเพียงฝันตื่นหนึ่งก็คงจะดีแต่พอได้ยินเสียงเด็กคนหนึ่งร้องไห้ออกมาเบาๆก็นึกได้ว่านี่ไม่ใช่ความฝันชายชุดดำหลายร้อยคนที่หลบเข้าไปในจวนพากันวิ่งออกมาดูห่างๆเมื่อเห็นท่านประมุขใช้กระบวนท่าสายฟ้าดำพลันส่งเสียงโห่ร้องอย่างฮึกเหิมลืมตายไปชั่วขณะดวงตาทุกคู่เป็นประกายเปี่ยมไปด้วยความเคารพนับถือท่ามกลางความประหวั่นพรั่นพรึงอกสั่นขวัญแขวนของชาวบ้านย่าชายผู้เป็นประมุขปล่อยสายฟ้าออกมาโจมตีทันทีสายฟ้าสีดำรูปกากบาทพุ่งตรงเข้าใส่ร่างเล็กในชุดบุรุษสีดำอย่างพอเหมาะพอเจาะเพื่อพิสูจน์ว่าสายฟ้าดำที่โจมตีไปครั้งแรกหายไปได้อย่างไร ฟิวเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยสายฟ้าดำพุ่งโจมตีชิงหลิน งับ เอื้อกโอ้ พญาหงส์เพลิงอ้าปากงับสายฟ้าดำแล้วกลืนลงท้องก่อนจะปล่อยเสียงเรอออกมาอืมส่งผลให้เสียงโห่ร้องที่ดังกึกก้องเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมพัดเลยทีเดียวแต่ละคนอ้าปากค้างตาเบิกกว้างตัวแข็งทื่อและนิ่งสนิทคล้ายคนถูกแช่แข็งอืมยะยะ ด้วยความโกรธผสมความอับอายที่ถูกกระทำประหนึ่งเป็นตัวตลกผู้เป็นประมุขจึงใช้สายฟ้าดำเข้าโจมตีพญาหงส์เพลิงถี่ยิบ เฮ้อเจ้ามนุษย์ชั้นต่ำดวงตาสีแดงเพลิงมองสายฟ้าดำรูปกากบาทที่พุ่งเข้ามาหลายสายด้วยสายตาเหยียดหยามสายฟ้าเด็กเล่นเช่นนี้จะทำอะไรพญาหงส์เพลิงเช่นข้าได้ ท่านพญาหงส์เพลิงไม่เป็นไรแน่หรือชิงหลินถามอย่างอดไม่ได้แล้วเปลี่ยนมานั่งเรียบร้อยอยู่บนหลังของพญาหงส์เพลิงเพราะเกรงว่าจะตกลงไป ฮึพญาหงส์เพลิงแค่นเสียงออกมาแล้วอ้าปากกลืนกินสายฟ้าดำหลายสายราวกับกินอาหารเลิศรสก่อนจะเรอใส่ผู้ที่มันเรียกว่ามนุษย์ชั้นต่ำเพียงแต่ครั้งนี้หาใช่เป็นการเรอธรรมดาไม่เพราะพญาหงส์เพลิงดึงสายฟ้าดำที่กลืนกินลงไปมารวมเป็นก้อนกลมแล้วปล่อยออกมาทางปากเพื่อโจมตีกลับอย่างรวดเร็ว เปรี้ยง ลูกหนังสายฟ้าดำพุ่งเข้าหาชายสวมหน้ากากปีศาจอย่างรวดเร็วรุนแรงและทรงอานุภาพยิ่งนักส่งผลให้ร่างของผู้ถูกโจมตีรวมทั้งผู้ที่เป็นมือซ้ายและมือขวายืนประกบกระเด็นกระดอนไปไกลนับลี้ก่อนจะตกลงสู่พื้นเสียงดังสนั่นแล้วสลบเหมือดไปทันที เฮ้อหวังว่าคงไม่ตายหรอกนะชิงหลินพึมพำเบาๆสายตาจับจ้องทิศทางที่ชายร่างชุดดำทั้งสามกระเด็นไปเมื่อครู่ด้วยความเห็นใจแล้วก้มลงมองพญาหงส์เพลิงด้วยความชื่นชม ฟานฟานฟงฟงเป่าเป่าฝากพวกเจ้าไปจับสามคนนั้นมาให้ข้าทีเถิดหญิงสาวขอร้องแกมบังคับทางจิตหมายความว่าฟานฟานสามารถทำตัวใหญ่ได้ใช่หรือไม่ใช่ข้าอนุญาตแล้วเล่นได้หรือไม่ฟานฟานรู้แล้วรู้แล้วฟานฟานไม่เล่นก็ได้เจ้านี่นะคนที่สั่งใส่หน้าอ่อนใจกับความเจ้าซุกซนของเจ้าพยัคฆ์น้อยเข้าใจดีว่าเล่นของเจ้าพยัคฆ์น้อยหาใช่เดินเล่นเที่ยวเล่นไม่แต่หมายถึงเล่นกับร่างของทั้งสามคนนั้นต่างหากฝากด้วยนะฟงฟงเป่าเป่าขอรับฟงฟงน้อยและเป่าเป่าน้อยส่งเสียงรับพร้อมกันเจ้าฟานฟานน้อยสะบัดหัวให้หลินหลินอย่างแง่งอนก่อนจะกระโดดลงไปบนหลังคาจวนเชิดหัวขึ้นแล้วเดินนำทั้งสองอย่างไม่รีบร้อนเฮ้อเหลือเกินจริงๆท่านพญาหงส์เพลิงช่วยพาข้าลงไปหน่อยเถิดเจ้าค่ะพญาหงส์เพลิงทำตามที่นางต้องการโดยบินลงมาด้านข้างลานกว้างในระยะที่นางกระโดดได้จากนั้นก็ย่อร่างอันใหญ่โตน่าเกรงขามจนมีขนาดเท่าเหยี่ยวปกติแล้วบินไปเกาะหัวพยัคฆ์หินที่ตั้งตระหง่านอยู่หน้าจวนทางเข้าบรรดาลูกน้องของชายสวมหน้ากากปีศาจเหยียบห้าร้อยคนพากันถอยร่นไม่เป็นขบวนสายตาจับอยู่ที่ร่างเล็กบอบบางของสตรีที่อุ้มเจ้าจิ้งจอกน้อยสลับกับพญาหงส์เพลิงที่เกาะอยู่ข้างๆด้วยความตื่นกลัวและหวาดเกรงผิดกับชาวบ้านที่มองสตรีเบื้องหน้าด้วยสายตาแห่งความหวังระคนประหลาดใจคนถูกมองกวาดตามองกลุ่มชายชุดดำที่ยังคงก้าวถอยหลังห่างออกไปเรื่อยๆจนคนที่อยู่ด้านหลังสุด หลังติดประตูไปต่อไม่ได้จึงหันกลับมาที่กลุ่มชาวบ้านแล้วใช้มีดสั้นที่อยู่บนพื้นคาดว่าน่าจะเป็นคนของกลุ่มคนชุดดำที่ทำตกไว้ตัดเชือกให้ชาวบ้านเป็นอิสระหลินหลินเรากลับมาแล้วเสียงที่ดังมาจากด้านข้างของจวนเรียกความสนใจจากผู้ที่อยู่ด้านหน้าลานกว้างได้เป็นอย่างดีเป็นอีกครั้งที่ทุกคนยกเว้นนางเกิดอาการตาค้างตัวแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็ง ภาพสองพยัคฆ์โคร่งตัวใหญ่ยักษ์กับหนึ่งจิ้งจอกขาวย่างสามขุมออกมายืนเด่นอวดสายตาบนพื้นมีร่างชายชุดดำสามคนอยู่ในสภาพย่ำแย่เสื้อผ้าขาดวินมีรอยไหม้อยู่ทั่วไปโดยเฉพาะชายสวมหน้ากากปีศาจที่ดูหนักหนาสาหัสที่สุดชายทั้งสามนอนนิ่งราวกับคนตายชิงหลินสาวเท้าเข้าไปเอามืออังใต้จมูกแล้วจับชีพจรตรงลำคอและข้อมือก่อนจะถอนหายใจอย่างโล่งอกที่ทั้งสามคนยังมีชีวิตอยู่จึงหันไปส่งยิ้มขอบคุณพญาหงส์เพลิงที่ยั้งมือ ปล่อยท่านประมุขเดี๋ยวนี้เสียงที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดพร้อมๆกับการปรากฏกายของชายชุดดำสี่คนที่มีอาวุธครบมือ ชายเจ้าของเสียงยืนเด่นอยู่หน้าสุดอีกสามคนอยู่ด้านหลังโดยมีตัวประกันสี่คนถูกมัดมือปิดปากอย่างแน่นหนามีดาบยาวจออยู่ที่คอจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่นายอำเภอชิงไห่มาเทียนอี้และสมาชิกในครอบครัวเป็นเหตุให้ชาวบ้านที่กำลังช่วยกันมัดมือมัดเท้าชายทั้งสามที่นอนสลบสลายเพราะถูกพญาหงส์เพลิงเล่นงานหยุดชะงักรีบกลับมารวมกลุ่มกับคนอื่นๆที่ยังคงยืนส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาอยู่ตรงกลางลานกว้างชายชุดดำทั้งสี่คือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้คุมตัวประกันอยู่ในโถงหลัก ส่วนสาเหตุที่กล้าใช้วาจาข่มขู่และกระทำการอุกอาจก็เป็นเพราะไม่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเพียงได้ยินเสียงดังราวกับฟ้าถล่มจึงได้ออกมาดูใครจะไปคิดว่ากลับต้องมาเจอกับท่านประมุขในสภาพยับเยินจนแทบจะหาที่ดีไม่ได้เช่นนี้แล้วยังท่าทางหวาดกลัวของเจ้าพวกนั้นอีกแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่พึงระลึกไว้ว่าชายชุดดำทั้งสี่ออกมาตอนที่สามสหายน้อยหดร่างเล็กลงเท่าเดิมแล้วชิงหลินลุกขึ้นยืนหันไปทางเจ้าของเสียงแล้วหรี่ตามองอีกฝ่ายอย่างพิจารณามีความกังวลสายหนึ่งพาดผ่านดวงตาคู่งามก่อนจะหายไปอย่างรวดเร็วขืนชักช้าตัวประกันอาจตกอยู่ในอันตรายนี่คือสิ่งที่นางกังวลในยามนี้ มู่หลิงเหวินและกองกำลังหลิงหลินทั้งสิบนายออกจากอำเภอเฟิ่งกูได้สามในสี่ของระยะทางก็ล่วงขยามอิวจึงได้พบกับกองกำลังของตนที่ดักรออยู่นานแล้วเพื่อแจ้งข่าวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในอำเภอชิงไห่ให้แม่ทัพทราบส่วนชาวบ้านที่พวกเขาตามมาคุ้มกันยามนี้ถูกจับไปด้วยหลังจากที่ฟังรายงานจบแม่ทัพหนุ่มก็ลอบถอนหายใจอย่างโล่งอกที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีอดชื่นชมในความเฉลียวฉลาดของนางไม่ได้อีกทั้งยังได้แรงงานมาใช้แบบจับเสือมือเปล่าอีกด้วยไม่รอช้ามู่หลิงเหวินรีบควบอาชาศึกคู่ใจเต็มฝีเท้ามุ่งหน้าไปยังจวนในอำเภอชิงไห่ด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ยามสวีณโถงหลักของจวนในอำเภอชิงไห่มู่หลิงเหวินนั่งตรงตำแหน่งประธานซ้ายคือภรรยาขวาคือหมาเทียนอี้และหมาหูหยินส่วนบุตรชายทั้งสองหมาเทียนจิ้นและหมาเทียนเซิงเล่นกับสี่สหายน้อยอยู่ด้านนอกโถงเรียนท่านแม่ทัพหมายเลขหนึ่งเดินเข้ามาประสานมือขึ้นว่ามาจากการสืบสวนทำให้ทราบว่าเป็นกองโจรไร้นามส่วนที่มายังไม่ชัดเจนขอรับข้ารู้แล้วเจ้าไปได้ยามซื่อวันพรุ่งนี้ค่อยคุยเรื่องนี้กันอีกทีแม่ทัพหนุ่มยุติการสนทนาเมื่อเหลือบเห็นภรรยายกมือขึ้นปิดปากหาวและหมาเทียนอี้ก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยควรพักรักษาตัวโดยเร็วเช่นนั้นข้าน้อยขอตัวก่อนหากขาดเหลืออันใดโปรดแจ้งได้ไม่ต้องเกรงใจหมาเทียนอี้ค่อยๆลุกขึ้นยืนข่มความเจ็บปวดพลางประสานมือคำนับแม่ทัพหนุ่มและหูหยินน้อยโดยมีหมาหูหยินคอยประคองด้วยความเป็นห่วงนางอยากให้สามีได้พักรักษาตัวก่อนแล้วค่อยขอเข้าพบท่านแม่ทัพแต่สามีของนางยืนยันว่าแม้ต้องตายก็ขอเข้าพบท่านแม่ทัพให้จงได้ขออภัยที่รั้งไว้เสียนานหมายเลขหนึ่งแม่ทัพหนุ่มกล่าวขออภัยอีกฝ่ายแล้วหันไปเรียกหัวหน้ากองกำลังหลิงหลินขอรับส่งนายอำเภอมากลับที่พักแล้วหาหมอที่ดีที่สุดมาดูอาการด้วยรับทราบหมายเลขหนึ่งรับคำสั่งแล้วตรงไปพยุงหมาเทียนอี้ออกจากโถงหลักลินเอ๋อเจ้าเป็นอย่างไรบ้างเหนื่อยหรือไม่ร่างสูงหันกลับมากล่าวกับร่างเล็กที่ยืนตาปรือด้วยความเป็นห่วงอืมง่วงนิดหน่อยเจ้าค่ะชิงหลินยิ้มตอบตามจริงแม้อาการวิงเวียนจะไม่ค่อยมีแล้วแต่อาการง่วงนอนกลับยึดติดนางราวกับปลิงเช่นนั้นก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวผลัดเปลี่ยนอาภรณ์เสียก่อนเถิดแม่ทัพหนุ่มกล่าวเสียงทุ้มหวานพลางประคองร่างเล็กไปยังห้องนอนซึ่งอยู่ด้านข้างของโถงหลักแล้วค่ำคืนที่ตื่นเต้นและเศร้าสลดก็จบลงไปอีกคืนหนึ่งสี่สหายน้อยถูกระเหตุให้ไปอยู่กับหมายเลขสิบอย่างว่าง่ายเพราะคำสัญญาของแม่ทัพหนุ่มที่ว่ากลับไปเมืองหลวงเมื่อใด พวกมันจะได้กินของอร่อยอร่อยอย่างไม่อั้นจบบทที่หกสิบเจ็ดค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใด สนใจจะสนับสนุนช่องสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ